หมวดอักษร 9กกก้าวหน้ามหามงคลค่ะ หมวดอักษรพิเศษนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านนั้นรอคอยนั่นเองค่ะ
การประมูลครั้งนี้เชื่อว่าจะเป็นเรื่องที่พิเศษสุดนะครับ เป็นการประมูลที่แข่งขันกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หมวด 9 กกเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะครับในศตวรรษนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้เมื่อประมูลไปหมดแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ
และแน่นอนค่ะ การประมูลของเราจะจัดขึ้นในวันที่ 10 และ 11 ธันวาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ในวันนั้นจะเป็นวันที่ป้ายทะเบียนของเรา ราคาย่อมเยาวที่สุดแน่นอนนะคะ ราคาก็จะทวีค่าความสวยงามขึ้นเรื่อยๆ ตามวันเวลาด้วยนะคะ
ความที่ข้างหน้าเท่ข้างหลังก็มีการเรียงแบบลำดับที่แบบเพิ่มขึ้นด้วยและ
ค่ะ
789 เนี่ยก็อาจจะมี content ในเรื่องของมุมความเป็นเลขมังกร แล้ว 7 ก็ดี 8 ก็ดีเขาบอกว่า 8 กับ 9 เนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันปั๊บเนี่ยเขาบอกเป็นเลขอมตะเลย ลองสังเกตว่าเวลาที่ทะเบียนรถนะครับมี 8 กับ 9 อยู่ด้วยกันเนี่ยรถคันนี้จะเป็นรถที่แคล้วคลาดปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดก็คนที่ขับ หรือคนที่อยู่ในนั้นจะไม่เป็นอะไร character ของเลข 89 เลยเขาเรียกว่าเลขอยู่ยงคงกระพัน
ค่ะ ค่ะ
จะ9 ล้าน
ถ้า 9 ล้านสู้ไหมคะ
หนูก็จะขยับไปเป็น9กก8989 แล้วกัน
อ๋ออันนั้นก็ไม่เบานะคะ คุณแพรวาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแพรวา แล้วก็คุณแมนรวมถึงท่านอธิบดีของเราด้วย
โอ้จริงๆแล้วนะครับทุกคนเนี่ยรอเลข 9 นำหน้ากันมายาวนานมากๆเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเลข 9 เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่แบบว่ามีค่ามากที่สุดนะครับในบรรดาเลขทั้งหมดเลยใช่ไหมครับแล้วพอ 9 มี double กกอีกนะครับซึ่งกอไก่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วกอไก่ถือว่าเป็นตัวอักษรตัวแรกนะครับเขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นสิ่งแรกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุดเล็งไว้หลายเลขเลย แต่ผมว่าต้องไปสู้กับอีกหลายคนมากๆ0ถึง9เนี่ยแต่ละตัวจะมี character แบบไหน ก็เป็นเลือกให้มีความเหมาะสมกับ character ของตัวเอง แค่นี้เลยครับ จะถือว่าเป็นทะเบียนรถที่เปรียบเสมือน DNA ของเรา และเป็นรถนะครับที่สวยงามเพราะมี 9 กกอยู่ข้างหน้า ขอให้ปีหน้าทุกคนได้ใช้ 9 กกกันครับ
ในหมวด 9 กก หมายเลขที่ชอบที่สุดนะคะ 9กก789 ค่ะ อย่างแรกเลยคือความหมายดีค่ะ ความหมายของเลข 7 เลข 8 เลข 9 พี่แมนเขาบอกว่าเป็น 9 นำหน้าแล้วก็เป็น 9 หลังด้วย เพราะฉะนั้นคือ ยิ่งเจ๋งเข้าไปใหญ่เลยเลข 9กก789 9999 ก็สวยเหมือนกัน แต่คิดว่า คนน่าจะสู้เยอะมาก
ครับการประมูลหมายเลขทะเบียนรถหมวดอักษรพิเศษครั้งนี้นะครับมาในคอนเซปต์ของ 9 กก ก้าวหน้ามหามงคลนะครับถือว่าเป็นหมวดอักษรที่สวยที่สุดแห่งศตวรรษนี้นะครับเลข 9 ถือเป็นเลขที่มีค่าสูงสุดตั้งแต่ 0 ถึง 9 นะครับเลข 9 เป็นเลขอมตะเมื่อนำไปคูณกับเลขอะไรแล้วเนี่ยนะครับผลบวกเนี่ยนำกลับมารวมกันเนี่ย จะได้เป็น 9 เสมอครับนอกจากนั้นนะครับ ยังเป็นหมวดอักษรกกซึ่งถือว่าเป็นอักษรคู่แรกของพยัญชนะไทยนะครับสิ่งที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับจึงเป็นหมวดหมายเลขทะเบียนที่มีความเป็นมหามงคลนะครับ แล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับในรอบศตวรรษนี้ครับรายได้ทั้งหมดนะครับที่ได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษร 9 กกนะครับจะนำเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.นะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อสนับสนุนและก็ส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนรวมทั้งสนับสนุนเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบ ภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะครับประชาชนที่สนใจสามารถเข้าร่วมประมูลผ่าน 3 ช่องทางได้นะครับได้แก่ช่องทางการประมูลด้วยวาจาในห้องประมูลที่กรมการขนส่งทางบก การประมูลผ่านระบบทางอินเทอร์เน็ตนะครับหรือการประมูลทางโทรศัพท์นะครับพบกับการประมูลที่ง่ายสะดวกรวดเร็วทันสมัยแม้จะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนๆนะครับก็สามารถที่จะประมูลได้ทุกที่ครับ